เอ้ย บอลก็น่าเล่นน่าเล่น ถ้าเกิดพวกมันมียาแล้วล่ะ เออ แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย ขอเล่นสไลเดอร์หน่อยอย่างน้อยก็ได้เล่น วิวทุกคน ทุกคนตื่นตื่นขึ้น อะไร อะไร โอ้โห ไม่เห็นแล้วขนาดนี้โอ้ไม่อยู่แล้วจ้าใครจะอยู่ โอ้ โอ้ my god อย่าอยู่ตรงนั้นด้วยสิ จะเอาไงดีละงานนี้ เฮ้ยมาหาหน่อยจ้า เคนมาเป็นด้วยกันเธอนะ ยังไม่ได้เป็นด้วยกันเลย เขาไม่ได้เล็งค่ะเขาเล็งเคนเคนเธอระวังเอาไว้ด้วยนะฉันไม่อยู่ด้วยแล้ว เฮ้ย เอาจริงดิ ใครมันจะไปอยู่ล่ะเหตุการณ์แบบนี้ วิ่ง เออแต่ฉันว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งอ่ะ อีช่วยจับฉันหน่อย อ่าอ่าอ่าช่วยจับอยู่เฮ้ยขอจับขาหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวฉันจม เฮ้ย เคนมาเป็นด้วยกันหน่อยนะ หยุดอย่ามายุ่ง เลย โอ้เคนเพศหญิงนี่น่ารักจัง รู้ว่าฉันฉันน่ารักจริงแต่อย่าชม ไม่ใช่เสียการกลัว ออกไป ออกไป จะไปไหนก็ไปเลย อีช่วยฉันด้วย ทำไมฉันต้องช่วยเธอ ผู้ชายต้องช่วยผู้หญิงสิ ฉันไปแล้ว เฮ้ย รอก่อนฉันว่ายน้ำไม่เป็น มาเดี๋ยวฉันจับมือ อย่างน้อยเธอก็ไม่จม มาหาหน่อย ใครเขาใส่ถุงเท้าลง ใครเขาใส่รองเท้าลงเนี่ย เออ ขอโทษลืมไปเลย ยังกิ้วที่เตือน เธอก็เหมือนกันนั่นแหละ ออกไป อย่ามายุ่งกับหนู เออ หนูเคนมาหาหน่อยไม่เอา ออกไปเลยกัดทำไมเนี่ย เอา เอาสวยแล้ว เอาไงดีเนี่ย เอาเบอร์รี่ ความคาดหมายอยู่ที่เธอ ถ้าเธอว่ายน้ำเป็นเธอก็ว่ายไปเลย ฉันจะว่ายไปให้ได้เอ้ยเฮ้ย ค่อยยังชั่ว เอ้ย รีบหายาเร็ว โอ้ย อันนี้ก็ออกเยอะเหลือเกินเนี่ย โอ้ย อ๋อ นี่ไง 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 เจอแล้ว เจอแล้ววันหลังจะจะพกติดตัวไปตลอดเลย นี่ถือไปด้วย เออเดี๋ยวนั่นเป็นหมาวะ แต่เคนเดี๋ยวเธออีกไม่นานเธอก็มาเป็นด้วยกันแล้วแหละ ไม่เอา ไม่เอา ออกไปจากฉันนะ ว่าแต่ทำไมคิดไม่เป็นไรอ่ะ โอ้ my god ทำไมคิดไม่เป็นไร เฮ้ย ช่วยฉันด้วยดิ ฉันก็ถือของไม่เป็น ฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะ โอ้ย อ้าวสวัสดีจ้าสาวสาวน้อย ฉันไม่ใช่ผู้หญิงฉันเป็นผู้ชาย ในตอนนี้นะ อ่ะ ปิดปากเลยไม่ต้องพูด อืม อ่ะ แล้วก็กินไป ไปเป็นคนเหมือนเดิมเถอะนะ อืม เรื่องความโกลาหลให้มันไกลกว่านี้นะ เออ ทุกคนฉันว่าพวกเราควรทำทรงผมเหมือนเดิมนะ ฉันคิดว่าเหมือนกัน ฉันปล่อยผมแล้ว ไม่ไหวแล้ว และ แล้ว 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 ฉันจะทำผมยังไงล่ะ เธอเพิ่งพาฉันไปหา ไอ้นั้นอะ อืม คุณหมอ แล้วเธอจะให้ฉันแบบไหน แต่งแบบไหนแล้วเนี่ย จะบอกว่า เอิมเราปล่อยผมมันก็อาจจะ เอิมไม่ ผมฉันก็คงรอนเหมือนเดิมแหละ มั้ง นี่ผมฉันกลับมาแล้ว โอ้ไม่ได้คุ้นนานเลยไม่ใช่จะทำผมยังไงเนี่ย โอ๊ยเจ็บจริงล้างแผลได้นะไปเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เย่พวกเรา save เพื่อนพี่เรามาได้แล้วว่าแต่ทำไมเธอถึงไม่เป็นไรล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน I don't know ผิวเธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอ้ยแล้วไม่ฉันอ้าว อ้าว คราวนี้นะขออยู่แพ้ด้วย อ้าว แล้วคราวนี้ ฉันใส่ชุดลงไปแล้วฉันจะมีชุดอะไรมาเปลี่ยนบ้างไหมเนี่ย ไม่รู้อะซื้อชุดใหม่สิ เคนเธอแบ๊วใช่ไหม thank you จ้ะแต่ว่ามันหลังไม่ต้องชม โอเค พวกเราเปลี่ยนชุดแบบเดิม ทุกคนเอาชุดมาเปลี่ยนนะ เออเบอร์รี่ขอยืมชุดหน่อย นี่เธอจะยืมชุดฉันจริงๆเหรอ เดี๋ยวฉันหาชุดใหม่ก็ได้ฉันมีในอยู่ ขอยืมเถอะ ขอร้อง เธอนั่งเรือไปนะ ฉันอยากนั่งอันนี้ไป เออไปเร็วคุณ คุณมาได้แล้ว พอแล้ว ขึ้นได้แล้ว เฮ้ยเคนมาหาฉันก่อน อะไร เธอลืมไปไม่ใช่เหรอว่าเธอโดนกัดทำไมเธอถึงไม่เป็นไรล่ะ ฉันไม่รู้แต่เปลี่ยนหน้าตาฉันให้เป็นเหมือนเดิมได้ไหม ได้ได้แป๊บนึง เธอตอบฉันก่อนว่าทำไมเธอถึง ไม่เหมือนเดิม ก็ฉันบอกแล้วไงว่า ฉัน เออ ฉันยังไม่ได้บอกเธอนี่หว่า ฉันจะบอกว่าอย่าบอกใครแล้วกันนะ มา มาไกลๆหน่อย ตรงนี้น้องสัตว์รู้ไม่เป็นไรแหละ อันนี้ไง ได้ผลไม้อีกอันหนึ่งแล้ว ชึบ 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 เก็บลูกแพร เก็บอันนี้ เก็บอันนี้ ฉันเตรียมยาไว้ก่อน ถ้าเธอแปลงร่างฉันจะได้โยนใส่เข้าปากเธอเลย จบจบ แล้วอะไรอ๋อ ขอฟังหน่อย พอดีว่า เอิมอย่า ถ้าเธอบอกใครฉันอาจจะโดนเพื่อนทิ้งก็ได้นะ อ่ะบอกบอกมาเลย ฉันไม่บอกใครหรอก ฉันแอบลูก ฉันเป็นลูกครึ่งปีศาจ ฮะ นี่เธอไม่ได้ ฮะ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  อะไรนะ ขออีกรอบ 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 โอ้ยก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นลูกครึ่งปีศาจ เออ เออเออนี่เธอไม่ได้ และ และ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 แล้วและและและแล้ว ฉันจะเป็นไรไหมอ่ะ ก็ต้องแน่นอนว่าคนเขานิสัยดีเขาก็คงไม่เป็นไรหรอก อีฮีฉันมันที่ จ้าจ้า เอิมแล้วกินยาป้องกันไว้ก่อนไหม เอิมขอดูฉลากก่อน โอ้ my god ถ้าเขาบอกว่า อืม ถ้าคนโดนกัดอาจจะโดน กินได้แต่ว่าเขาอาจจะบอกว่ามันจะเป็นอะไรหนักๆหรือเปล่ากลัว ไม่รู้แต่เธอกินกินไปเถอะ แน่ใจนะ ถ้าฉันตายเธอรับผิดชอบไหม ไม่ตายหรอก ลูกครึ่งปีศาจก็ต้องอดทนได้สิ โอเค รู้สึกดีขึ้นแล้ว แสดงว่าเธอโดนกัดและพิษมันแต่ไม่แรง อันนี้ใส่ไป ใส่แทนหมวกหมวกเก่าเธอ ใส่ชุดฉันไปแทนไป เดี๋ยวฉันมัดผมให้ เอิมถามจริงว่าฉันต้องใส่ชุดนี้เหรอ ชุดมันก็ไม่ได้ผู้ชายขนาดนั้นนะ เดี๋ยวฉันใส่ เอาหน้าใส่ไปเถอะ ชุดมีให้ใส่ก็ดีกว่าไม่มีให้ใส่ปะ จ้าจ้าจ้า เอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ของผมและทุกเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่า อย่าเพิ่งลืมเพศของผมไปนะ เอาล่ะ คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆเลยนะว่าชอบเคนเวอร์ชันหญิงหรือเวอร์ชันชายมากกว่ารักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ผมก็คงต้องต้องตัดแล้วแหละกรรไกรมีอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้ยเบอร์รี่หาทำให้ฉันจริงๆ เพื่อนเดี๋ยวเพื่อน